ไหม
อ๋อเจมส์จีอยู่ฝั่งฝรั่งเศสมั้ง
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นไป
โอเค อ่ะ
ทำไมไม่กลับมาวะ
เออทำไมไม่กลับมา
ไปนานจังอะพระเอกเถอะ
เออพระเอกไปไหนเพื่อนหายไปไหนกันโบ
ไปนานมาก
อ่ะห้าสี่สามสองค่ะ
พระ
จ้าไปจ้า
เอกไปไหนอะคะ
เออพระเอกไปไหน
ใช่ครับ
โลกหมุนรอบเธอ
โลกหมุนรอบเธอจ้ะ
ค่ะ พระเอกอยู่ต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศฮะอยู่ฝรั่งเศสไม่ยอมกลับมาสักทีเลยฮะ
เออ
อยู่ฟรัง
อยู่ฝรั่ง
ทน
ครั้งหนึ่งครั้ง
ฝรั่งทน
ทน
ครั้งเรา
ได้ไหม
อ่ะโลกหมุนรอบโลกค่ะเอา
อ่ะเรื่อง ของเราอ่ะ
ค่ะ
หมุนหมุนเป็นยังไงเส้น
ครับ
อ่า
เรื่อง
เส้นเรื่องคือจริงๆมันเป็นstory ของแบบ เป็น story coming of age ครับผมเป็นแบบดูการเติบโตดูมิตรภาพข
ใช่ค่ะ แต่ละช่วงวัย
องคนสามคนใช่ครับผมของคนสามคนที่รักกันมากๆแล้วก็จะมีแบบทั้งการแบบจากลาการเติบโตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาจากสามคนที่อยู่ด้วยกันและรักกันมากๆไปนานๆครับผม
ค่ะ
อ่ะในเรื่องบัวรับบทเป็น
ในเรื่องโบรับบทเป็น พระเอก
ยัง
อืม
อย่าใจเย็น
ในเรื่องโบรับบทเป็นตะวันค่ะตัวตะวันก็จะ character แบบ เป็นความสดใส ของโลกใบนี้ให้กับตัวชินแล้วก็ตัว พระเอกชื่ออะไรนะ
มานะ
มานะ
<laughs>
<laughs> มันก็จบไปนานแล้ว
ครับ
ก็เป็นความสดใสให้กับสองคนนี้ค่ะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องราวอย่างที่ไอซ์บอกไปค่ะว่าจะมีเป็นแบบ การเติบโตของแต่ละช่วงวัยแต่ละเหตุการณ์แต่ละสถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับ
ส่วนไอ้รับบทเป็น
รับบทเป็นชินครับผมชินก็เป็น เด็กเด็กกำพร้าที่เป็นเด็กวัดครับผมโตมาในวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกรับเลี้ยงโดยตะวันครับผมความสดใสของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนรักเขามากแล้วแบบเขามีบุญคุณกับเรามากอะไรเงี้ยผมก็เลยเหมือนอยากจะทำทุกๆอย่างเพื่อเขาเป็นคนแบบ ห้าวๆเฮี้ยวๆหน่อยฮะแบบชอบใช้กำลังชอบใช้แรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความท้าทายสำหรับโบในเรื่องนี้โบอะไรจากหลายๆเรื่องที่เราเล่นมาพอมาเป็นเรื่องนี้
เรื่องนี้ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่ามันไต่ระดับของนั่นแหละค่ะอย่างที่บอก coming of age อะไรเงี้ยแบบ หลายอย่าง
หลายช่วงวัย
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นนักข่าว
เป็นนักข่าว
เป็นนักข่าวด้วยแล้วก็กับโบกับไอซ์เนี่ยก็ต้องมีแบบว่ามาพูดเป็นพิธีกรอีก
อืม ใช่ครับ
คู่กันอีกคือแบบค่อนข้างยากเพราะว่าบทมันจะยาวมากๆอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องแบบพูดให้ flow มากๆเหมือนเป็นมืออาชีพเหมือนพี่ๆอย่างเงี้ยเราก็แบบ ยากอะเป็นนักข่าวยากจังวะ
อืม
ใช่ไหมคะพี่
<laughs> รู้แล้วใช่ไหมว่านักข่าว
ครับ
เรารู้แล้วว่าใช่
ยาก
ยาก
ไหมต้องถามอะไรตลอด
ยาก
อืม
โดย
ยากสิต้องถามเธอตลอดเอ๊ะส่วนตัวแหละ
ต้องถาม <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะยังไง
อ่ะก็จะได้เห็นตั้งแต่แบบรุ่นวัยนักเรียนจนไปจนถึงทำงานเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับตั้งแต่ เด็กมากๆตั้งแต่แบบเปิดประถมเลยฮะจนแบบโตมากๆครับผมใช่ครับ
ใช่
ทำไมพี่แอนเลือกวิกนั้นให้เธอใส่อะ
อะไรนะคะ
วิกชุดนักเรียน
อ๋อ มัน เรามันเรามันน่ารักไง
เออ
ของเขาว่ายังดีครับ
เออแล้ว
มันยังเป็นแบบหน้าม้าแบบติ่งหู
ของไอซ์เป็นยังไงของไอซ์เป็นยังไง
อ่ะระบายไปออกมา
ของผมนี่คือแบบมันเรียกว่าหนูแทะอะมันแบบมันไม่เหลือแล้วอะข้างบนมันเหลือนิดๆหน่อยๆแล้วแบบหน้าผากเราก็เล็กซะด้วยสินึกออกป่ะพี่แอนก็อยากให้โชว์จังเลยผมก็แบบ
ก็
เออ
เออครับ
ตะวันตัดให้ไงในเรื่องอ่ะแบบ
อ่าแบบตัดกันเองเออ
เออกรรไกรตัดกระดาษไม่มีตังไงก็ตัดไปเลย
เออแต่มานะเขาก็ส่งเขาดูโอเคนะ
เออ
เออ
ดูรอดสุดมั้ง
ดูเลย
ก็ <laughs>
ไม่รอดเหมือนกันไม่เป็นไร
<laughs> หมายความว่าอะไรครับ
เราว่าให้เขามาพูดก็ได้เออว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออเขาไม่อยู่เราไม่เอาดีกว่าเราไม่เอาดีกว่า
เขายังไงใช่เราไม่เผาไม่แกล้ง
ครับ
ได้เห็นตัวเองในชุดนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้าง
ก็ยังใส่ได้อยู่นะ
เออก็ยังใส่ได้ก็จริงก็จริง
มันก็ผ่านมาไม่กี่ปีเองก็ยังพอแบบ
กอมแกมจำ
กลมกลมแกลม
ไม่กี่ปีนี่กี่
ไม่ได
ได้
ปีครับ
้
กี่ปีได้กี่ปี
ไอ้เดี๋ยวโดนต่อยหรอก
กี่ปี
ไอ้
บอก
ไอ้กี่ปี
บอกกี่ปีค่ะลูก
โบกี่ปีอะคะ ตอนนี้โบ27
อืม
เราจบมหา
10 ปีอ่ะ
แปด
มหาลัย10
10 ปีอ่ะ
ปี
จริงปะเนี่ยพี่
10 ปี
10 ปะ 10 10สิ
10 ปี เป็น10 ปีแล้ว
10 ปี
10 ปีเออ 10ปีประมาณ
เรียนจบมา
ว้าว มาไกลเหมือน
เออแต่ไอ้นี่ยังวั
ไอเดียอยู่
ยมหาลัยอยู่
ครับใช่ครับก็จริงๆตอนนี้ผมกำลังจะ25ครับเดือนนี้แหละเดือนนี้25
ก็ไม่ต่างกันหรอก
ก็ไม่ต่างมากเท่าไหร่ฮะนิดๆหน่อยๆ
8
การทำงานกับสามร่วมกับสามคนเป็นไงบ้างฮะ
<laughs> ผมว่าจริงๆจริงๆการทำงานในละครเรื่องเนี้ยครับผมสำหรับผมนะสิ่งที่ยากที่สุดคือการดีลกับทั้งสองคนอีกสองคนนี่แหละครับเป็นคู่แสดงของเราเนี่ยแหละฮะ
โอ้ ไม่ใช่แค่ไอซ์หรอก
จ้า คือแบบต้องเดี๋ยวรอดูแบบเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบจะมีแบบคนหนึ่งที่เหมือนแบบเป็นคนแบบโยนมุก5
<laughs>
บาท10 บาทอะไรตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่แบบต้องเปิดมินิคอนเสิร์ตตลอดเวลาแบบร้องเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงเดี๋ยวแบบจัดคอนเสิร์ตตลอดเวลาก็
เปิดเพลง เออ แล้วไอซ์อะคะไอซ์ไม่ยังไง
เฮ้ยผมเรียบร้อยผมเป็นน้องที่น่ารัก
เออเหรออุ้ย
เออกับพี่ๆทุกคนจริงๆ
เดี๋ยวรอชมภาพนะคะแล้วเวรกรรมมันจะสะท้อน
<laughs>
ก็อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ให้กรรมมันทำงานค่ะ
เอาจริงๆผมน่ารักไม่น่ารักเหรอ
น่ารัก
เออเห็นไหมเห็นไหม
สุด
อาการทำงานผู้จัดเป็นไงผู้จัด
เออพูดแต่อ่ะ
ๆโห
สมคำล่ำลือไหม
ประทับใจมากๆค่ะ
ดูคำ
โหด
สุดๆสุดๆโหดทั้งผู้จัดโหดทั้งผู้กำกับ
เฮีย
อืม
อ่าใช่ฮะ
ในกำกับ
ทุกอย่างเลยพี่แอล
ก็จริงๆจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยโดนขู่มาแล้วครับผมทั้งแบบทั้งพี่แอลอะไรอย่างเงี้ยพี่มาริโอก็เคยดูผมเคยขู่ผมไว้ว่าแบบนี่เขาดุนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
แต่สุดท้ายก็ไม่ขนาดนั้นไม่ได้ดุแต่ว่าแบบแต่น่าจะเป็นแบบผู้กำกับที่ปั้นมากๆเออ
ไม่ดุไม่ดุ ใช่แล้วก็จริงจังกับการทำงานมาก
ใช่มากๆฮะมาก
เหมือนพี่แอนเขาเก็บทุกรายละเอียดเลยนะใช่ไหม
ๆใช่ครับทุกรายละเอียดจริงๆฮะแล้วก็แบบ
ๆทั้งพี่แอนทั้งพี่เอเลย
ดูแล
ใช่
สุดๆฮะ มีความแบบเราซีนหมดแล้วแล้วเราแบบวันนี้แบบส่งไอ้ยกองมันเลิกกำลังจะเลิกเร็วอะไรอย่างเงี้ยพี่ใหญ่ก็แบบ
เราจะเร็ว
เอ้ยหรือว่าเราเอาซีนมาถ่ายเพิ่มกันไหมอะไรอย่างเงี้ยกลับไปเปลี่ยนชุดเลยไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้อีก เออ
ผมก็แบบ
ก็ฟังแล้วก็ท้อนิดนึงแต่ก็อ่ะไม่เป็นไร
อ่าโอเค ก็ได้ก็ได้ตอนแรกเรานึกว่าเราจะได้กลับเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ่าไม่เป็นไร
ใช่
กับเร็วไม่มีอยู่จริง
เราถ่ายต่อก็ได้ครับ
มีเข้าห้องดำไหมปกติของพี่แอนต้องมีเข้าห้องดำ
ห้องดำ
ห้องด
ผมยังไม่เคยเข้านะ
ไม่มีห้องดำ
ไม่มี
มีแต่ห้องสว่างสว่าง
<laughs> ใช่ใช่
เออ
มีแต่ห้องสว่าง
อย่างของเรื่องยากกับมาริโอเขาแบบต้องพี่แอนต้องเรียกไปห้องดำเพื่อปรับจูนตัวละครอะไรกันเข้มข้นเลยของเรามีไหม
ไม่
ไม่มีฮะไม่มีใช่
ไม่มีอะค่ะไม่มี
ไม่ถึง
ฮะ
เหมือน
ขั้นนั้น
เหมือนโอเคก็คือถ้ามีอะไรพี่แอลก็จะใส่เพิ่มให้เหมือนขยายความเป็นตัวละครนั้นๆให้อีกทีนึงเนี่ย
ใช่
อ่ะฝากหน่อยความน่าสนใจของเรื่องเราขายของค่ะ
ความน่าติดตามของเรื่องนี้
ต้องดู
ต้องดู
ต้องดูจริงๆใช่เพราะว่าเป็นเรื่องที่หนูว่ารายละเอียดค่อนข้างน่าสนใจอยากจะให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆ
ต้องดูจริงๆ
ครับ
มันเป็นแบบอะไรที่คนไทยน่าจะยังไม่เคยได้แบบ รับชมกันเนาะ
ใช่ครับแล้วก็
อืม
น่าจะเป็นภาพอะไรใหม่ๆที่ทุกคนจะได้เห็นกับเราสามคนครับผม
ว้าว
โดยเฉพาะตอนแรกๆตอนเด็กเนี่ยคือแบบ
โอ้ย
เออ
โอ๊ยเล่นอะไรกันไปเยอะมากฮะ
โอ้ย
ก็แบบพวกเราสนุกกันมากๆก็เชื่อว่าทุกคนที่ดูก็น่าจะสนุกตามไปกับเราก็อยากให้ดูกันมากๆครับผมโลกหมุนรอบเธอครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆละครมันเป็นแนวไหนเรื่องนี้
เสียว
เดี๋ยว
เสียวเลยเรื่องเนี้ยเสียว
ใช้คำว่าเสียวเลยใช่ไหม
เสียวเลยได้เสียวเลยเสียวเลยเออ
เสียวเลยฮะ
จริงๆบอก
ก็เสียวได้ก็เสียวได้
มันเสียวจริง
มีหลายเสียวอยู่เหมือนกัน
เออไม่เสียว
ๆใช่
หลายเสียว
แบบ
ขึ้นพาดหัวแล้วนะ
อุ้ย ขนลุกไปหมด
นี่ขึ้นพาดหัวแล้วนะ เสียวได้
เสียวจริงเรื่องนี้เสียวจริงไม่ใช่แค่ไอซ์โบพี่เจมส์ก็เสียวมาก
ครับ โอ้ยคนนั้นน่าจะเสียวที่สุด
แล้วก็มีพี่เกรซวรินทร์ด้วย
อ่า
อ่ามาได้ไงคนนี้
ตัวละครลับเหรอ
เออ
ตัวละครเฮ้ยเขาให้พูดบอก
ตัวละครลับเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้ว
นั่นแหละค่ะก็มีเขาก็น่าจะได้เห็นกันแล้วแหละว่ามีใครบ้าง
ครับ
อ่ะติดตามกันได้ในปีหน้าแน่นอน
ใช่ค่ะปีหน้าได้รับชมค่ะ
ใช่ อัปเดตล่าสุดของผมคือต้นปีหน้าฮะ
น่าจะมิถุนาเอ้ย
ของ ของคุณคืออะไร
อัปเดต
มีนาคม
มีนาใช่ไหมโอเคมีนาครับผม
มีต้นปีหน้า เหมือนกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ